เอาใหม่กดใหม่กดใหม่
มันต้องโหลด
กด
เออ
เฮ้ยมันไปไหนอะมึงโหลดมาแมปหนึ่งมุมบนซ้ายมีรูปคลาวอยู่
มันใช้เป็นรูปก้อนเมฆ
ก้อนเมฆโอเคแผนที่คลาสสิกเหรอ
แผนที่คลาสสิกใช่
โอ้ยแป๊บเดียว
เน็ตเคเน็ตแรงนี่คือการ comeback ของยิ่งใหญ่ของมิสเตอร์ก้อนหินด้วยการพามันมายิง bot นะครับใครที่คิดถึงนะครับ
อีกแบ็ค
เลียดากมันนะครับ
มึงโหลดรีวิวมาแล้วใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย ชุดอะไรของมันวะน่ะ
มึงยังไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้มันชุดเปลือยว่ะไอ้เหี้ยมึงเติมเหรอไอ้
โคตรเท่ เออ
งอ
โคตรเหี้ย เกรียนที่ผายมันชุด
จริง หลวงไทย
พาร์ทด้วยว่ะยอมไม่ได้ว่ะกูนี่ชุดประจำซีซั่นชุดโคตรฟรีเลยระหว่างนี้ขอเพลงบทชีวิตอีกหน่อยสิครับมิสเตอร์ก้อนหวย
Nope.
แม่มันจะเฮ็บมา
ต้องกว่าเนี่ย ไปเออปิดร้านแล้ว
อ้าว โอเค
ได้สักร้าน
15 นาทีเกมนี้มันเร็วว่ะรีวิก
เนี่ยตื่นเต้นแล้วว่ะ
เออตื่นเต้นแล้วล่ะ
ก็เลยเก็บ
โอเค
กล่อง
ใครโดนบอทยิงตายกูด่า
เอาเก็บกล่องก็แล้วหลังไทย
อะไรนะ
เก็บกล่องสีทองนี่แหละ
มึงนี่ก็ช่างสรรหาจริงๆเลยอ่ะเอาของมาแจก
เอาไงวะ
ไม่มันเป็นคนมาวางให้ตังเพื่อนนี่กูก็ไม่รู้จะเอาตังไปทำอะไร
Good luck, mates.
เอาไป นวด
นี่ก้อนหิน
แบบ
Let's go.
<laughs> ไปนวดแบบก้อนหิน
มีอะไรอ่ะ
ไปสปาเนี่ย
I got supplies. Enemies ahead.
ก้อนหินใส่หมวกแมวไหม
มีเหรอ
เนี่ย
ไอโฟรเอ้ยนี่มันโชค โชครถแห่
โมรถแห่
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าโดนบอทยิงตายหรือเปล่าแล้วก็มึงต้องปรับตรงไหน แต่เกมนี้มันจบเร็วมากเลยเว้ยมันจบเร็วกว่าซานอกอีกนะกูตามใครอยู่วะ
มันมี ของ
บทชีวิต
ตามกูเนี่ย
อ๋อ
แม่มันจะ
อยู่ดีๆมันก็ออโต้มา กู
โอเค เมื่อไหร่มึงจะเลิกร้องเพลงนี้วะ
บอยมันมีชุบเพื่อนด้วยนะไอหัวใจสีเขียวๆในแมปอะ
หัวใจเสียเอ๊ะ
เรียกเพื่อนกลับมาได้
เดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบาย ให้มันเก็บของก่อนเดี๋ยวบอทจะยิงมันตาย
หลอกว่ะ
<laughs> เคยเล่นหรือเปล่าบนมือถือ
วิ่งทำไงวะ
เอฟเค ชุดเท่ไหนวิ่งชนกำแพงไอ้สัตว์ <laughs> โคตรดี
บอกไม่ถึง
ดูมันนะครับดูมัน
แป้งสองชุดสองอันเลยว่ะ
แล้วมึงไปเซ็ตหรือยังว่าให้เก็บปืนได้ เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่งั้นแม่งมันเก็บจนเต็มกระเป๋ามึงอะ
เก็บเองเลย เออกูใช้แค่เวกเตอร์อะ
ไม่ว่าก็คือเย็ดเค ต้องไป set limit ไว้ ว่าอยากให้เก็บเท่าไหร่ เดี๋ยวเจอบอทแล้วกูจะเรียกมึงมายิง
เออยิงมึงตายเนี่ย
เจอบอทกูเจอบอท
Marked a location.
นี่ มาเร็ว
Marked a location.
กูจุกหลบอยู่เนี่ย ใครยิงอยู่ข้างหลังกูวะ
นั่นชาวเมียนมายิง
เอา มึงยิงตั้งนานกว่าจะบอดจะตาย <laughs> ก้อนหินนี้
เอ๊ะกระสุนไงวะ กระสุนไม่มีนี่หว่า
นูบสัตว์
บอทของดีนะ
เหรอ
ของตัว เออ รู้เราจากบอทเราก็ได้
เนี่ย
นั่นไง LuangKhai แย่งแล้ว
กูแย่ง เออชุดแต่งอะไรครบ
ยี่
โอเค
เฮ้ยกูเจอ
เออเอาดิ ถ้ามึงทำอะไรวะมึงยิงทีละเม็ดแต่นะ เอาจัด
มีแค่11เม็ดเนี่ย
โอ้ไปเก็บกระสุนก่อน
โอเค Enemy ahead
ชี้เป้าเป็นป่ามารูทมา มึงกดรูปกระเป๋าก่อนดิ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมชุดไม่ต้องซื้อซื้อทำไมรูทบอทเอา อะไรนะ
ให้ก้อนหินโดนบอทยิงตายแล้วก็รูทชุดจากก้อนหิน
เออ <laughs>
เฮ้ย
มันยิงบอทชนะมาแล้วนะเว้ย อย่าได้ปรามาสเขา
หลอกจอกว่ะ
แบตกูเหลือ 5% ครับ น่าจะรอดนะ
ไอ้ยังไงไม่ชี้ เราอยู่กลางวงเลย
ขับรถล่าดีกว่าวะเชื่อกู รถอยู่ไหนวะ
จ้ะ
ไปไป
ไหน
เดี๋ยว
มึงขับ
หารถก่อน เคไมเป็นนะเปล่า
เป็นแต่เคด้วย
เราจะ ขับรถดีเซล 1.9 ดันรางนะครับแล้วเราก็จะร้องเพลง
กดวิ่งปรือนะ
มึงลากขึ้นบนค้าง
มันค้างมันจะ
อ๋อ
บทชีวิต แม่มัน
เพื่อนไปไหนหมดแล้ววะ
ใกล้ตายแล้ว
กูมาหารถกูไม่เจอรถรถไปไหนวะมึงก็ดูในมินิแมปดิวะ
อ๋อ
อะไร นี่มันพื้นฐาน
มี M4
I got supplies.
ตั้งแต่ PUBG PC เลยนะ
เฮ้ยมี airdrop
เอาดิ
เอาดรอปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่นั่นภูเขาไฟนี่หว่าไอ้สัส
เอา
ไอ้เหี้ย
คูณสี่ใช่ไหมไม่ใช่คูณสี่นะ
เห็นเป็นควันควัน
มึงรู้เปล่าว่าเบอร์รี่ป่านี่กินแล้วก็ใช้แทนยาน้ำได้
M24
เออ
ใช้ M24
แดกซะ แล้วเข้าวง
ทำไมมัน ไม่ใช่PUBG แล้วนะเนี่ย
เกม Survival ใช่ปะ
เออมีตั้งแคมปิ้งไก่ไหม
ไม่มีเฮ้ยนี่มันแมปยอดนิยมนะเว้ยเพราะว่ามันจบเร็ว แล้วก็
แล้วมันกูแดกนี่ไม่ได้อ่ะดอกไม้เหรอ
มันยิงมัน แตกได้แต่ไอ้นั่น
เหรอ
เบอร์รี่ สัตว์มันจะปิ้งไก่
เบอร์รี่เบอร์รี่
กูยังหารถไม่เจอเลยวันนี้ว่าจะไปลาก
เออ เราวิ่งเข้าวงก่อนทั้งนั้น
เหยื่อท่านหน่อย เนี่ยวิ่งไปหาในวง เออว่ะยิงหัวเลยว่ะ
เฮ้ย
บอทมันไม่ยิงหัวนะไหม
เฮ้ย
ไอ้ชื่อมาเลนั้นก็น่าจะคนนะ
น้องครับ
ก้อนหินเจอบอท
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เห็นเหี้ยอ๋อกูอยู่ห่าง
กูจะโดนยิงตายไหมกูยิงหัวมันแล้วกันทั้งนั้น
Marked a location.
ไอ้เหี้ยนั่งหลบเดี๋ยว เฮ้ยแล้วแม่งนอน มันล้ำเกิน
เฮ้ย
มีคนแก่นะ
พวกนายทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
ใคร เฮ้ยกูเจอคนไอ้สัตว์สวยแล้ว
แม่ ดู
ไม่มันเรียกหอมาชุบได้เว้ยให้คนนี้ไปเรียกหอชุบ
ตายก่อนเพื่อน
เออ
Don't give up.
เออรีเซ็ต
Your teammates can still recall you.
ไปชุบข้างนอกนู่นได้มีเวลาตั้งตัวมาร์ค มึงคนนี้ มาร์คส้มอ่ะ ก้อนหินมึงอย่าดันไกลมึงตายนะกูบอกเลย มึงอย่าเดินไปก่อนให้มึงไปที่ mark ส้มมึงเปิด map ที่หอสีเขียว
ไปทุบไหม
มันชุบกลับมาแบบ Apex Legends ได้ map เนี้ย
เอาที่มาส้มเหรอ
มึงตายตรงไหนวะ
ไปชุบ mark ส้ม
กลัวเจ็บ
อย่าไปชุบที่ใกล้ศัตรูดิเกิดมาก็ไปชุบที่มันไม่วุ่นวายมึงก็วิ่งไปหาโอนนี่ดิ mark หนึ่ง สีเหลือง
ถึงแล้วไม่ต้องมา
อ้าวนั่นน่ะมันยิงเพื่อนเราด้วยว่ะ
รอ เออ
ชุบทีเดียวเลยถ้างั้นน่ะ
I'm recalling a teammate.
ชุบทีเดียวสองคนเลย
Please recall me.
Thanks วงแตกแล้ว <coughs> ชุบเสร็จรีบไป
มีปืนไหม
มันมีปืนพกมาอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บจากบ้านต่อ
มียา
เรียกมาทีละสองคน เจอคนแม่งแตกบอกเลย
ไอ้ดอกวะข้างหน้าเลย อยู่ตรงก้อนหิน
วงจะแดกตายห่า
วะ อ๋ออยู่บนหลังคานั่นเหรอ
เออ
เหลือกี่ทีมละ เหลือ17คนใช่ไหม
ขึ้นชั้นสองเออ
นั่นคือมึงไปเอา airdrop
อยู่นอกหมู่บ้าน
โอ้ มีคนบ้าวะ
น่าจะดึงตีนอยู่
ระวัง บทชีวิต
สโมกให้
เฮ้ย
โอ้ยคนวะ
เฮ้ย
กูว่าแล้วมันเสี่ยงมาก
ไอ้สัส รอ airdrop อยู่เลย นะ
เอาดิก้อนหิน เปิดแม่ง แต่ว่าจริงๆเราชุบบนนี้ได้นะ มันอยู่ที่ airdrop เลยใช่ปะ
ใช่ใช่เห็นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยพวกนั้นมันก่อครบคันไว้ อย่าทำเป็นหน่อมแนมไป
โอ้
เป็นไงอะ
มันยิงกูรัวจากระยะไหนวะเนี่ย
เออเสีย งเสียงอยู่เลย
ใกล้มึงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย แล้วเพื่อนยิงกูทำไม โอ้โห
โอ้
กูไปชุบตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย หอนู้น เหมือนมันเห็นกูแล้ววะ
ขวาไปซ้าย
กูดูมินิแมปอยู่ เพื่อนต้องล็อกซ้ายให้กูอะ
มันอยู่ตรงไหน
ตายกูว่า ขยับปุ๊บกูตายปั๊บบอกเลย มันล็อกอยู่อ่ะ นั่นไง
ให้เพื่อนไป
เฮ้ย ข้างหลัง
Awesome.
หนีก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวกูกลับไปชุบทันปะวะ มันล่าว่ะ มันล่าแล้วอ่ะ สัตว์เอ้ย ทั้งซ้ายทั้งขวา
ซ้าย
โอ้ไอ้เหี้ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยยอมใจ
สี่
เป็นไงก้อนหิน ตกใจไหมมึง
ได้อะ
เออ
ตกใจอะไรยังไม่โวยวายเลย
<coughs> ไม่ก้อนหินไว้เหี้ยมันยิงกูจากไหนวะ แบตกูหมดแล้ว
โอ้ยยิงสองเลย
ลาก่อน
ซีเยอร์ซีเยอร์มึงไปลองซ้อมๆดูเลย